วิธีการผูกถุงกระสอบทรายนะคะ ต้องใช้คนทั้งหมดสองคน ขั้นตอนที่หนึ่ง กรอกทรายสามส่วนสี่ถุง หลังจากนั้นรวบปากถุงเข้ามา นะคะไล่ลมออกจากถุงให้หมด ตำแหน่งที่มัดปากถุงนะคะตำแหน่งที่มัดปากถุงให้อยู่ห่างจาก ปากถุงประมาณหนึ่งคืบ หลังจากนั้น ใช้เชือกยาวประมาณ ฟุตครึ่งนะคะ เชือกยาวประมาณฟุตครึ่ง พับเชือกครึ่งหนึ่งให้เป็นห่วง นะคะ คล้องปลายเชือกเข้ามาที่ห่วง ลักษณะนี้ จากนั้น แยกปลายเชือกทั้งสองอันออก ดึงให้เต็มแรงนะคะ ดึงให้เต็มแรง พันสองรอบ หลังจากนั้นถุงเงื่อนตายเลยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวัง ไม่ควรบิดปากถุงเป็นเกลียวแบบนี้ เพราะว่าเมื่อเกลียวคลายเนี่ย จะทำให้เชือกที่ผูกไว้หลวมนะคะ แล้วก็เชือกจะหลุดในที่สุดนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ